สวัสดีครับ อยู่กับช่องสาระฟุตบอลในวันที่ 23 เมษายน 2564 เนี่ย โดยวันนี้เนี่ยผมจะมาแจ้งถึงคอเนอร์ แม็คเกรเกอร์ยอดนักสู้กีฬา MMA ชาวไอริชโพสต์ข้อความผ่านสื่อสังคมออนไลน์โดยมีไอเดียที่จะทุ่มเงินที่มีอยู่เพื่อซื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผม ซึ่งสโมสรที่เขาหลงใหลมาตลอดทั้งชีวิตโดยงานนี้แฟนคลับเขามากดไลค์เพียบเลยทีเดียวคอเนอร์ แม็คเกรเกอร์นักสู้ประเภทศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวแบบผสมหรือว่ามวย MMA ระดับโลกนะครับผมประกาศจริงจังว่าสนใจจะซื้อสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเป็นทีมโปรดของเขาเนื่องจากมีรายงานว่าตระกูลเกลเซอร์เนี่ยเตรียมขายทิ้งหลังโดนต่อต้านอย่างหนักจากกรณีที่จะนำทีมเข้าร่วมรายการยูโรเปียนซูเปอร์ลีกครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้สาระฟุตบอลด้วยนะครับ